มาแล้วทุกคนอัปเดตน้องหายไปทั้งวันเลยบุ๋มอัปเดตป๊ายปายโอริโอของเรา วันนี้น้องไปคอนเสิร์ตการกุศลน้องมีคอนเสิร์ตนะทุกคน คอนเสิร์ตตอนกลางวัน คอนเสิร์ตการกุศลของน้องอยู่ที่เรือนจำค่ะน้องไปให้ความสุขกับพี่ๆที่อยู่ข้างในนั้น น่ารักเนอะมันเป็นคอนเสิร์ตการกุศลแล้วใดๆ พี่ๆที่อยู่ในนั้นก็ถามถึงนุกด้วยเอ็นดูอ่ะแสดงว่าดังเข้าไปถึงข้างในเลยนะเนี่ย แล้วเขา เห็นคนที่ คนที่ไปด้วยกับวงน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าพี่ๆที่นู่นเขาร้องเพลงของน้องดังมากเลยรักนะตะวานอะไรอย่างเงี้ยมีน้าปอง ไปดูแลด้วยมีองครักษ์ไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นน้าปองพี่เบสพี่ เข้ม แล้วก็วงของน้อง บุ๋มไม่แน่ใจว่าของค่ายสิงห์เขาไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เห็นแต่น้องอะไรอย่างเงี้ย คือแบบน่ารักจัง มันเป็นการกุศลนะทุกคนเป็นคอนเสิร์ตการกุศล น่ารักมากๆป๊ายปายโอริโอนางทำบุญจริงๆทุกคนทำไมเธอเป็นคนที่ น่ารักขนาดนี้ งามทั้งกายทั้งข้างในเนาะแบบ เธองดงามมากอ่ะ ผมต้องบอกว่าสิ่งที่เราให้น้องไปหรือเรารักคนไม่ปิด รักคนไม่ผิดเนี่ยคือสิ่งที่เราให้น้องไปไม่ว่าจะเงินไม่ว่าจะอะไรให้ช่อให้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราให้ไปเราได้ทำบุญด้วยอะทุกคนเพราะนางทำบุญจริงๆไม่ว่ากับน้องนุกด้วยนะ โคตรน่ารักเลยอะ เราให้เขาก็เหมือนได้ทำบุญด้วยเพราะเขาเป็นผู้ให้ด้วยไง น่ารักเนอะ
นี่ของหนูค่ะ
ของหนูเหรอลูก
ค่ะ
สายไลฟ์สดใส
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
รักนะคะ
นะคะขอบคุณค่ะ
เอ้รอ รอก็ได้นั่นด้วยเนาะ
ไปปะเนี่ย พี่ทาย พี่ถือไฟไปแล้ว
พี่เบสสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไม่แตก ใจเย็นๆใจเย็น
พี่เบสเอ้รอ รอก็ได้นั่นด้วยเนาะ
ส่งน้อง
อันนี้ชินแล้วค่ะกับการเข้าเรือนจำ แดดย้อน
เออมันจะ
โทรศัพท์ แดดมันย้อนแสง มีช่างภาพ
มันเป็นยังเขาหุ้มมันก็
นะ
แกล้งเอง
ใช่
หนาเขานี่สิบ่
เห็นไหม
เอา
พี่ป๊อปพูดมาเดินไป
ไปที่รอเถอะ
ค่ะ
ค่ะลูก
อันนี้ของพี่
ดีนะคะ โชคดี เข้าแดน
เอาแดน
อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้ของพี่ปอปุ้มนะคะ
พี่ปอปุ้มไม่มาใช่ไหม
ไม่มาค่ะ
ครับระวัง
พอดีอยู่ใกล้บ้านไม่มาเลย
อยู่ใกล้บ้านเลยเหรอ
ของบ้านแม่จำได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูคอนเสิร์ตลูก
ถือก่อน
โอ้หนักหนักหนัก
น่าเสียดายมากเลยเข้าไปไม่ได้
โอ้ยเนี่ยกดให้แม่เลย
พี่ปอปุ้มบอกว่าฝากให้พี่นักดนตรีด้วยนะคะ
ได้
นะ
หนึ่งสองสาม ครับ
พี่ขาย ของหนูค่ะ
เหรอลูก
ค่ะ
พี่ถ่ายวิดีโออ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
รักนะคะ